นี่ไม่ใช่ไก่ทอดแต่น้องคือสับปะรดทอดผิวด้านนอกกรอบๆด้านในฉ่ำหวาน การทำแป้งชุบทอดใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แป้งทอดกรอบ UFM หกสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชากับอีกเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา มะพร้าวขูด สี่สิบ กรัม อันนี้เป็นมะพร้าวที่เขาจะเอาไว้คั้นกะทิอะค่ะ แนะนำให้เอาไปคั้นกะทิออกก่อน แล้วค่อยเอากากมะพร้าวที่เหลืออยู่มาใช้งาน แต่ถ้าใครชอบแบบมันๆก็ใช้ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องคั้นกะทิออกก่อน ขยำขยำคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นำน้ำปูนใสมา สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เทใส่แป้ง แต่เราจะไม่เทพรวดเดียวหมดนะคะ ให้แบ่งใส่สัก สองถึงสาม รอบ ใส่นวด ใส่นวด ทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งน้ำปูนใสหมด เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่งาขาวลงไป สามสิบห้า กรัม ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตัวแป้งจะมีความข้นประมาณนี้นะคะ ใครรู้สึกว่าข้นเกินไปสามารถเติมน้ำปูนใสเพิ่มได้นะ คลุมแป้งแล้วพักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนำไปใช้งาน วันนี้จะทดลองใช้สับปะรด สาม สายพันธุ์ในการทอดดูค่ะ ตัวแรกได้มาจากแมคโครนะ ลูกละ สี่สิบเก้า บาท ตัวนี้เป็นสายพันธุ์สับปะรดตราดสีทอง อีกหนึ่งลูกที่นำมาทดลองจะเป็นสายพันธุ์ปัตตาเวียค่ะ ได้มาจากตลาดแถวบ้านลูกละ ยี่สิบห้า บาท และอีกหนึ่งสายพันธุ์คือสับปะรดภูแล เจอแต่แบบที่ปอกแล้วนะคะ ถุงนี้ ห้า ลูก ห้าสิบ บาท นำสับปะรดล้างทำความสะอาดปอกเปลือกให้เรียบร้อย ป้าจะเฉือนเอาตาออกด้วย สับปะรดทอดบางร้านเขาก็ไม่เอาตาออกนะคะ เขาบอกว่าถ้าเอาออกแล้วชิ้นของสับปะรดมันจะดูเละๆ เลือกทำตามที่ชอบแล้วกันเนาะ ป้าไม่ชอบตาสับปะรดเลยขอเอาออกสักนิดนึง หั่นสับปะรดเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ อันนี้ป้าหั่นสับปะรดแบ่งครึ่งลูก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นหนาประมาณครึ่งเซนค่ะ ที่ป้าโชว์อยู่นี้เป็นสับปะรดตราดสีทองนะคะ ในชามนี้คือสับปะรดปัตตาเวีย ถ้าใครจะทำแบบเสียบไม้แนะนำให้หั่นสับปะรดชิ้นสั้นลงแต่หนาขึ้น อย่างอันนี้ป้าหั่นหนาประมาณหนึ่งเซน ไม้เสียบป้าใช้ความยาว หก นิ้ว หนึ่งไม้ป้าจะเสียบสับปะรดประมาณ สาม ชิ้น จะทำแบบหั่นชิ้นแบบเสียบไม้ยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ตอนนี้แป้งที่พักไว้ครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วค่ะ นำสับปะรดที่เราเตรียมไว้จุ่มลงไปในแป้ง สะบัดสะบัดเอาแป้งส่วนเกินออก คำเตือนไม่แนะนำให้แช่สับปะรดทิ้งไว้ในแป้งชุบทอดเป็นเวลานานๆ เนื่องจากน้ำสับปะรดมันจะออกมาค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้แป้งเหลว ให้ชุบไปทอดไปจะดีกว่านะคะ แต่ไม่ต้องชุบทีละชิ้นก็ได้นะ ชุบทีเดียวพร้อมๆกัน ห้าหก ชิ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครทำสับปะรดแบบเสียบไม้ ตอนจุ่มแป้งชุบทอด แนะนำให้เทแป้งชุบทอดลงในภาชนะทรงสูงก่อนนะคะ แล้วค่อยจุ่มสับปะรดลงไปเนี่ยค่ะ มันจะสะดวกกว่า มาดูการทอดกันนะคะ นำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนคลิปนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์ม วิธีเช็คว่าน้ำมันร้อนหรือยัง ให้นำตะเกียบแห้งๆจุ่มลงไปในน้ำมัน ถ้ามีฟองอากาศปุดๆๆขึ้นมาจากปลายตะเกียบแบบนี้เป็นอันใช้ได้ นำสับปะรดที่ชุบแป้งแล้วลงทอดจนสุกเหลืองกรอบตามต้องการ เมื่อหย่อนสับปะรดลงไปทอดแล้วให้รอสักครู่นะคะ ให้แป้งตึงๆตัวจากนั้นเขี่ยเขี่ยให้สับปะรดแต่ละชิ้นแยกออกจากกันไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะติดกันเป็นแพ ในการทอดป้าใช้ไฟกลางนะ ถ้าไฟแรงเกินไปเดี๋ยวผิวแป้งด้านนอกจะไหม้แล้วแป้งด้านในไม่สุก แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปเดี๋ยวแป้งจะอมน้ำมัน ในระหว่างที่ทอดแนะนำให้แวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะเพื่อให้สับปะรดแต่ละชิ้นได้รับความร้อนที่ทั่วถึงและสม่ำเสมอ เมื่อแป้งเหลืองกรอบดีแล้วตักขึ้นนะสะบัดให้สะเด็ดน้ำมันพักผึ่งบนตะแกรงแนะนำให้กินตอนที่ยังอุ่นๆร้อนๆจะอร่อยที่สุดจ้า แบบที่เป็นสับปะรดเสียบไม้ก็ทอดเหมือนกันเลยนะจ๊ะ มันเหมือนไก่ชุบแป้งทอดหรือหมูชุบแป้งทอดจริงๆนะ สับปะรดภูแลก็ทอดด้วยวิธีการเดียวกันเลยนะคะ ตัวสับปะรดภูแลเนี่ยป้าจะหั่นเป็นชิ้นๆตามแนวขวางเลยนะ ทอดเสร็จแล้วสวยดีดูเหมือนดอกไม้เลยดูสิ ในจานนี้มีสับปะรดทั้งสามชนิดนะคะ นี่คือตราดสีทอง ภูแล แล้วก็ปัตตะเวีย หลังทอดแล้วป้าชิมดูนะ ส่วนตัวนะ ป้าชอบตัวที่เป็นสับปะรดปัตตะเวียมากที่สุด เพราะว่าเขาจะมีความฉ่ำนะคะ ภูแลก็อร่อย แต่หาซื้อยากไปนิดนึงสำหรับแถวบ้านป้า สับปะรดตราดสีทองความฉ่ำอาจจะน้อยกว่า เนื้อเขาจะดูแห้งๆกว่านิดนึง แต่ว่าเคี้ยวแล้วเพลินดี ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน เทสใครเทสมัน ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองทำชิมเปรียบเทียบด้วยตัวเองดูจ้า แล้วป้าชอบแบบหั่นหนาเสียบไม้มากกว่าหั่นแบบบางค่ะ เพราะว่าพอกัดเข้าไปแล้วเนี่ยมันได้ความฉ่ำของเนื้อสับปะรดแบบเต็มๆ และเหมือนเดิมนะ ชอบใครชอบมันลองเทสดูด้วยตัวเองอีกทีนะคะ ว่าชอบแบบไหน ให้ดูเนื้อสับปะรดหลังทอดนะคะ อันนี้จะเป็นปัตตะเวียฉ่ำมากเลยนะ ตอนทอดเนี่ยป้าไม่ได้เอาแกนตรงกลางออกนะคะ ป้าว่าทอดแล้วก็อร่อยดี ใครไม่ชอบจะเฉือนออกก่อนก็ได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตราดสีทอง เนื้อเขาจะแห้งกว่านิดนึงเห็นไหม ชิ้นสุดท้ายสับปะรดภูแลจ้า อร่อย ป้าป้าทอดแล้วกรอบนานไหม ไม่นานนะคะ เพราะว่าตัวสับปะรดเขามีน้ำมีความฉ่ำอยู่ในตัวเยอะ จึงทำให้แป้งค่อนข้างหายกรอบไวนิดนึงนะ ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งชุบทอดหนึ่งสูตร สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ สมมุติใช้สับปะรดไปสองลูกก็ห้าสิบบาท อันนี้คิดจากพันธุ์ปัตตาเวียนะคะ ใช้คำว่าสมมุติว่าสองลูก เนื่องจากว่าบางคนอาจจะใช้สับปะรดสองลูกครึ่งสามลูกอะไรแบบนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดของสับปะรดด้วย ขึ้นอยู่กับความหนาของแป้งที่ชุบด้วย ถ้าใช้สับปะรดสองลูก ราคาสับปะรดเท่ากับป้า ต้นทุนค่าสับปะรดแล้วก็แป้งชุบทอดรวมกันจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดบาทกับแปดสิบสตางค์ สับปะรดอันนี้คิดจากพันธุ์ปัตตาเวียนะคะ สับปะรดหนึ่งลูกป้าหั่นได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชิ้น เดี๋ยวตีไปว่าหั่นได้แค่ ยี่สิบ ชิ้นนะ ดังนั้นสับปะรดสองลูกเนี่ยจะหั่นออกมาได้ สี่สิบ ชิ้น ถ้าทำสับปะรดทอดได้ สี่สิบ ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบสับปะรดทอดต่อชิ้นจะอยู่ที่ สอง บาทกับ หนึ่ง สตางค์ ยังไม่รวมค่าน้ำมันที่ใช้ทอด และอันนี้คิดจากสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวีย ถ้าใครจะทำแบบเสียบไม้คิดต้นทุนเอาเองเนอะ คร่าวๆน่ะ สับปะรดหนึ่งลูกจะทำได้เก้าไม้ สับปะรดสองลูกก็ทำได้ สิบแปด ไม้ คร่าวๆต้นทุนต่อไม้น่าจะอยู่ที่ สี่ บาทปลายๆ ห้า บาทนิดๆ รวมค่าไม้แล้วแต่ว่ายังไม่รวมค่าน้ำมันที่ใช้ทอดใช้คำว่าประมาณนะคะ เพราะแต่ละคนหั่นหนาบางไม่เท่ากันแน่นอน แล้วต้องย้ำเหมือนเดิม ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วยิ่งเป็นราคาพวกผลไม้อะไรแบบเนี้ย แต่ละช่วงฤดูกาลราคาก็อาจจะแตกต่างกัน ดังนั้นแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายได้เองเลยนะจ๊ะ ต้นทุนที่คิดให้ในคลิปนี้ยังไม่รวมค่าน้ำมันที่ใช้ทอด ยังไม่รวมค่าแก๊ส ค่าที่ ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่าจีปาถะ นู่นนี่นั่น